นั่งเรียนไม่ได้ไม่เหมาะกับเรียนออนไลน์รึเปล่า
อืมก็จริงๆแล้วเอ่อเด็กในวัยเนี้ยก็ไม่เหมาะกับการเรียนออนไลน์อยู่แล้วการที่เขานั่งเรียนไม่ได้ก็จริงๆก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะอืม
พื้นฐานการเรียนออนไลน์ก็คือทักษะกลุ่มหนึ่งครับเขาเรียกว่าการกำกับตนเอง การกำกับตนเองคือการที่เด็กสามารถจดจ่อกับเนื้อหา กับบทสรุปในออนไลน์หรือว่ากับคุณครูที่มันอยู่ในในคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นพื้นฐานของการกำกับตนเองอย่างแรกก็คือเด็กต้องนั่งอยู่กับที่ได้ จากความหมายที่ผมกล่าวมาเนี่ยแสดงว่าสนับสนุนกับการที่บอกว่าเด็กไม่สามารถนั่งนิ่งและเรียนออนไลน์ไม่ได้นี่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเป็นการเรียนออนไลน์ที่ไม่ใช่เป็นระบบซูม อย่างเช่น การซื้อคอร์สทำกิจกรรมต่างๆ แล้วให้เด็กมาทำอันนี้อาจจะเหมาะกับเด็กที่ไม่สามารถนั่งได้ แต่ถ้าสมมุติครูอยู่ในทีวีแล้วสอนเด็กทีละคน อันนี้น่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
เด็กๆทุกคนนะคะไม่ค่อยจะเหมาะกับการเรียนออนไลน์เท่าไหร่เพราะคิดว่า สำหรับเด็กๆแล้วอ่ะการเรียนออนไลน์อะค่ะแต่ละคนอ่ะต้องมีปัญหาแน่นอนไม่มากก็น้อยเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยตัวผู้ปกครองที่ประกบเองด้วยเนาะว่า จะทำยังไงจัดการกับพฤติกรรมเหล่านี้ยังไงดีดังนั้นนะคะสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก็คือต้องดูถึงปัญหาแล้วก็นำปัญหาเหล่านั้นอะมาปรึกษากันดู
แต่ว่าสิ่งที่เราจะสามารถช่วยให้น้องอ่ะที่ไม่มีความพร้อม อ่าในการนั่งเรียนนะให้กลับมาสามารถที่จะเรียนออนไลน์เท่าที่น้องสามารถทำได้ นั่นก็คือเราจะต้อง อาอาจจะต้องแบ่งนะครับกิจกรรมหรือว่าแบ่งเวลาเรียนนะให้เหมาะกับสมาธิของน้องเท่าที่มีนะครับ เตรียมความพร้อมให้น้องพร้อมก่อนที่จะเรียน แล้วก็แบ่ง งานนะครับให้ซอยเป็นทีละขั้นตอนย่อยๆ อย่างเงี้ยเราผู้ปกครองหลายๆท่านก็สามารถช่วยได้ครับ
จบกันไปแล้วนะคะกับคำถามข้อที่สามของเรา ถ้าเกิดท่านไหนสนใจอยากจะแชร์ปัญหาสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ For Kids Team ของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีหนังสือ ห้าสิบ กิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย ห้าสิบ กิจกรรมที่น่าสนใจ สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เพียงเล่มละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกับการที่เราสามารถเรียนอบรมออนไลน์ฟรีจาก For Kids Team ด้วยนะคะ อืม น่าสนใจใช่ไหม ถ้าน่าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่